ครม.ทบทวนมติคณะรัฐมนตรีเรื่องระบบบริหารจัดการนมโรงเรียนค่ะเมื่อคณะครม.นี่เมื่อวันที่26มีนาคมนะเอ้ยเมื่อวันที่26มีนาคม2562เรื่องนมนะเพราะว่าคือมันต่อเนื่องยาวนานมากโดยคณะรัฐมนตรีพิจารณาตามที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เสนอข้อที่1คือทบทวนมติคณะรัฐมนตรีเมื่อ26มีนาคม2562เรื่องการทบทวนระบบบริหารจัดการนมโรงเรียนและให้ใช้ข้อเสนอแนวทางการพัฒนาโครงการอาหารเสริมหรือว่านมโรงเรียนนี่แหละแล้วก็ข้อ2คือเห็นชอบการกำหนดวัตถุประสงค์ของโครงการนมโรงเรียน4ข้อคือข้อที่1นะนักเรียนทางประเทศได้ดื่มนมที่มีคุณภาพ2เกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมสามารถผลิตไข่น้ำโคนมที่มีคุณภาพได้และมีความยั่งยืนในอาชีพ3เพื่อสร้างศักยภาพความเข้มแข็งให้กับสหกรณ์โคนมรัฐวิสาหกิจและสถาบันการศึกษาในการดำเนินกิจการผลิตนมในลำดับแรกค่ะซึ่งจะเกิดความมั่นคงทางอาหารของประเทศและข้อที่4ก็คือผู้ประกอบการผลิตภัณฑ์นมได้รับการจัดสรรสิทธิ์และก็พื้นที่ในการจำหน่ายอย่างเหมาะสมและเป็นธรรมค่ะ
ครับครับเรื่องนมเรื่องนม อ่า ครับข้อตกลงดังกล่าวนี้ก็แน่นอนและกลับนะกระทบผลต่อภาคการผลิตนมนะครับของไทยเนื่องจะทำให้ต้นทุนในการผลิตอุตสาหกรรมนมสูงขึ้นนะครับ และก็แนวโน้มเนี่ยเด็กไทยนะก็ลดลงด้วยเนี่ยปัจจุบันนะ ก็ต้องทบทวนนะครับปรับปรุงมาที่ครม.ซึ่งมีแต่ปี6คร่องเลยนะ
ค่ะ
นี่ครับเมื่อทราบมีนาก็เลยต้องปรับปรุงไม่นะครับช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการกำกับดูแลโครงการนมโรงเรียนนะครับของคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนโครงการอ่านนมเพื่อเด็กและเยาวชน ซึ่งการทบทวนมติครม.ดังกล่าวนะครับสามารถแก้ไขจัดสรรสิทธิ์ในการจำหน่ายนมโรงเรียนในบางกลุ่มในพื้นที่นะครับลดปัญหาต้นทุนการขนส่งนมโรงเรียนอย่างมีประสิทธิภาพและเคยผู้คาดตรงทางประเทศเจ้าเดียวพะนี้ก็ใช้นมในพื้นที่นะครับขยายกันนะครับนี่เป็นมติครม.นะ
อืม ค่ะ
ที่ออกกันมาเมื่อวันที่3ที่ผ่านมานี่เองครับ